สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟนะคะ แล้วก็คลิปนี้เป็นซีรีส์ใหม่ของเรานะคะ ก็คือ review วัตสันนั่นเองค่ะ ก็ถ้าเรามี item อะไรใหม่ๆ หรือว่าตัวไหนน่าใช้นะคะ เราก็จะเอามาใส่ไว้ในซีรีส์นี้นะสำหรับ item แรกของเราในวันนี้นะคะ เปิดประเดิมด้วยตัวนี้เลย Malissa Kiss Cica C&E Brightening and Soothing Gel ค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นเจลใบบัวบกนะคะทุกคนซึ่งเขาจะมาเป็นแบบเจลใสนะคะ แล้วก็ไม่เหนียว ก็ตัวนี้เนี่ยอีว่ามันเหมาะกับอากาศร้อนๆของบ้านเรามากเลย เห็นหลอดแบบนี้นะคะ ตอนแรกเราคิดว่ามันก็คงเป็นแบบเหมือนเจลทาผิวตัวทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้นะคะเขาสามารถเอามาใช้ทาหน้าได้ด้วยนะ เขาก็จะมีแบบสารสกัดจากใบบัวบกนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีมากๆ แล้วก็เราสามารถเอามาใช้แบบเป็น after sun ได้อะ after sun ก็คือเอาไว้ใช้ทาผิวหลังจากที่เราออกแดดอะไรเงี้ย หรือว่าเอามาทาหน้านะคะ ช่วยลดอาการอักเสบจากสิวนะคะ หรือว่าเราไปกดสิวมาแล้วมันแดงมันบวมมันเกิดการระคายเคืองเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือสามารถแบบทาแล้วก็ช่วยบรรเทาได้ หรือว่าใครที่แบบว่ามีปัญหารอยแดงรอยดำจากสิวอะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสาวๆคนไหนที่ชอบใส่เสื้อเปิดไหล่เปิดหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบเฮ้ยเราจะมีแบบบางคนเนาะก็จะแบบเป็นรอยสิวที่หลังเลยอะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้นะคะทาได้ทั่วตัวจริงๆเนาะก็ช่วยแบบว่าลดพวกรอยดำรอยแดงจากสิวได้นะจ๊ะ ก็ทาบำรุงวนไปนะคะ แล้วก็ได้ใส่ชุดเปิดเผยผิวของเราอย่างเงี้ยได้แบบมั่นใจขึ้น และนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีสารไกลโคไซด์ด้วยตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดเลือนริ้วรอย ต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะ นอกจากนั้นเขายังมีอะไรทุกคนนี่ยังมีวิตามิน C and E นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าช่วยผิวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ผิวชุ่มชื้น เวลาทานเนี่ยก็จะแบบว่าไม่แห้งกร้านนะคะ เนื้อเจลเนี่ยเขาจะเป็นเจลใสเนื้อลื่นๆ เกลี่ยง่ายซึมไวนะคะ ทาแล้วแบบสบายผิวมากๆ แล้วก็ไม่มีคราบขาวติดเสื้อผ้าด้วยค่ะ เอาไว้ว่าใครนะคะที่ชอบกิจกรรม outdoor นะคะ ต้องออกไปเจอแดดท่องเที่ยวหรือว่า cafe hopping นะคะ ที่แบบเป็นกิจกรรมฮอตฮิตมากๆตอนนี้ ถ่ายรูปตากแดดต่างๆอะไรเงี้ย กลับมานะคะก็คือสามารถทาได้เลย หรือไม่ว่าแบบบางทีกลางวันนะเราแค่ออกไปกินข้าวข้างนอกร้อนๆนะทุกคนพอกลับมาบ้านนะคะ ก็สามารถเอาตัวนี้แบบทาแขนได้เลยเพราะว่าบางทีเราแบบว่าชอบใส่เสื้อแบบแขนสั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่ากางเกงเนี่ยบางทีก็อ่ะขายาวกระโปรงยาวเนี่ยค่ะ มันก็ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเนี่ยพวกแขนนะคะ แบบว่าคอไหล่เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะโดนแดดเยอะนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นก็สามารถทาได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องทาแค่เช้าเย็นนะระหว่างวันก็สามารถทาได้ แต่ว่าถ้าใช้ทาหน้าค่ะทุกคนก็คือสามารถทาทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอน โดยตัวนี้ค่ะเขาจะอยู่ในขั้นตอนของมอยเจอไรเซอร์นะคะ เอาไว้ทาเป็นตัว สุดท้ายเลยนะ ตัวนี้ทาไปแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกแบบว่าเย็นๆสบายผิวนะคะ คือแบบเนื้อเขาจะเป็นน้ำๆนิดนึงอะเวลาที่เกลี่ยไปแล้วนะคะทำให้เรารู้สึกแบบว่า relax สุดๆไปเลยนะคะตัวนี้หลักๆเนาะก็อย่างที่บอกนะคะว่าใช้ได้ทั้งทาหน้าแล้วก็ทาตัว แต่ว่าทีนี้เรามีอีก trick หนึ่งมาฝากกันนะคะ เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยขัดแล้วก็ช่วยมาสก์ผิวของเราให้มีความใสเด้งมากยิ่งขึ้นได้ด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราใช้ยังไงนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างจะบอกเลยว่าง่ายมากหาได้ในครัวเรือนของเรานี่เอง <laughs> โดยอุปกรณ์นะคะก็จะมีซิก้า C&E เจลมีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ โดยเราจะนำมะเขือเทศนะคะจุ่มลงไปที่เจลค่ะ แล้วก็จากนั้นจุ่มลงไปที่น้ำตาลทรายนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ขัดวนไปที่ผิวตัวของเราได้เลยค่ะ โดยที่เราเนี่ยขัดเป็นวงกลมเบาๆนะคะ จนน้ำตาลทรายเขาละลายหมด แล้วก็เปลี่ยนมะเขือเทศแผ่นใหม่นะคะ ทุกคนทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนทั่วตัวนะ แล้วก็ทิ้งไว้สัก10นาทีแล้วก็ไปอาบน้ำค่ะ ส่วนผิวหน้าเนี่ยอีฟไม่แนะนำให้ขัดนะคะ ก็แนะนำว่าให้นำเจลเนี่ยไปแช่ตู้เย็นสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็เอามาทาหน้าค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็ใช้มะเขือเทศนะแปะลงไปที่แก้มแล้วก็ที่คางได้เลย แล้วเราก็นอนนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าไม่นอนเนี่ยมันก็จะไหลเนาะ แปะทิ้งไว้สัก10นาทีนะคะ แล้วก็ไปล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ นี่เราก็ไปแบบว่าอาบน้ำนะคะ เอาสบู่แบบว่าล้างแขนมาแล้วเรียบร้อยทุกคน คือผิวนุ่มมากจริงๆนะคะ นี่เทียบกันข้างนี้ที่เราแบบว่าไม่ได้ขัดนะคะ และข้างนี้ที่เราขัด ทุกคนดูดิผิวแบบดูใสขึ้นมาเลยอะ นี่นะคะ แบบนุ่มจริงๆอะคือแบบถ้าเราขัดจริงจังในห้องน้ำแล้วก็แบบว่ามาร์คทิ้งไว้สัก10นาทีอะน่าจะใสนะคะ แล้วก็นุ่มกว่านี้อีก แล้วก็สุดท้ายนะคะ พอเราแบบเช็ดตัวอะไรแห้งแล้วนะ แล้วก็ทาตัวเจลนี้ไปอีกนะคะ เพื่อแบบเพิ่มความชุ่มชื้นอะไรแบบนี้ ทุกคนแบบว่าทำอย่างเงี้ยสักประมาณอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการแบบทำให้ผิวใสแบบว่า maintain เขาเอาไว้อะไรเงี้ย ดูดิพอทาเจลแล้วแบบ ผิวดูดีมากเลย ก็สำหรับใครที่ชอบมาสก์ผิวชอบดูแลผิวขัดผิวทาผิวอะไรต่างๆนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่า work มากๆนะ หลอดเดียวคือแบบคุ้มจริงๆอ่ะทุกคน ก็สามารถซื้อได้ที่วัตสันแล้วก็วัตสันออนไลน์นะคะ ราคาแค่ 269 บาทค่ะ ก็ยังไงสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า อย่าลืมเอาวิธีขัดผิวนี้ไปใช้นะคะ work มากจริงๆทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็ติดกระดิ่งด้วยค่ะ